สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ วันนี้จะพามาลงสวนกันอีกแล้วครับ ก็ได้เหือกันแล้วครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆครับ มาทำแปลงผักกาดกันนะครับ อยู่ในสวนมะละกอนี่แหละครับ ก็เมื่อเราวางระบบน้ำไป ก็ตอนเราให้น้ำ พื้นดินข้างๆ สายแป๊บก็น้ำก็กระจายมาทั่วก็ฉวยโอกาสทำเป็นร่องผักกาดซะเลยครับ มาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ลุงบุญก็ได้ถากหญ้า แล้วก็จะทำการพรวนดินขึ้นมานะครับ จะทำการพรวนดินขึ้นมา สร้างเป็นแปลงผักนะครับ จะปลูกผักกาดนะครับ วันนี้ ก็เมื่อลุงบุญรดน้ำหัวสปริงเกอร์เนี่ยครับ น้ำเขาก็กระจายมา ก็จะทำการปลูกผักกาดเลยนะครับ เดี๋ยวลุงบุญก็จะทำร่องผักกาดขึ้นมานะครับ ก็จะปลูกผักกาด นี่ครับได้เมล็ดมาแล้วครับ ก็จะปลูกผักกาด นี่ครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ผักกาดนะครับ กะหล่ำปลีก็มีนะครับกะหล่ำปลีก็มี เดี๋ยวลุงบุญก็จะแนะนำวิธีปลูกให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะทำการทำแปลงไปก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆครับลุงบุญก็ได้ทำเป็นร่องขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยใส่ปุ๋ยคอกนะครับได้นำปุ๋ยคอกมาใส่ให้เขานะครับ เดี๋ยวลุงบุญก็จะทำการพรวนดินใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทำการพรวนดินให้ปุ๋ยคอกเขาเนี่ยครับคลุกเคล้าเข้ากับดินให้เรียบร้อยแล้วจะมาทำการหว่านเมล็ดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ครับ นี่ครับ มาทำการพรวนดินกันนะครับ เพื่อให้ปุ๋ยคอกเขาเข้ากันกับดินนะครับ ขอให้ปุ๋ยคอกเขาเข้ากันกับดินไม่ต้องจนละเอียดจนเกินไปนะครับ แค่พอเขากระจายทั่วๆนะครับ แค่เขากระจายทั่วๆก็เป็นอันใช้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับก็เสร็จนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะทำการ หว่านเมล็ดนะครับ วิธีหว่านเมล็ดเดี๋ยวจะ แนะนำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลุงบุญก็เตรียมถุงพลาสติกมานะครับ แต่ในถุงนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ในถุงที่เพื่อนๆเห็นเป็นผงขาวๆเนี่ยครับ ไม่ใช่ปูนขาวนะครับ เป็นผงขาวๆเป็นแป้งนะครับ เป็นแป้ง ซึ่งแป้งนี้ ก็ ไม่ได้เป็นแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งข้าวเจ้านะครับ เป็นแป้งทาตัวนี่แหละครับ แป้งนี้ก็เป็นแป้งทาตัวเองครับลุงบุญใส่ถุงมาเมื่อกี้นะครับ เอามาเพื่ออะไรครับ นี่แหละครับเคล็ดลับดีๆนะครับ ตอนที่เราจะหว่าน เมล็ดผักกาดหรือว่าเมล็ดผักบุ้งนะครับ แป้งที่เราทาตัวนี่แหละครับเขามีคุณสมบัตินะครับ ป้องกันจำพวกมดได้ดีนะครับ ป้องกันจำพวกมดได้ดี และเคล็ดลับอีกอย่างนึงนะครับ จำพวกเมล็ดผักกาดนะครับ เดี๋ยวลุงบุญจะเทให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เมล็ดผักกาดเขาจะเป็นสีดำนะครับ ออกสีน้ำตาล หากเราไปหว่านไว้ในร่องนะครับ หากเราไปหว่านเลยเมื่อได้เมล็ดแบบนี้แล้วก็ไปหว่านเลยนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่า เราหว่าน ได้ เมล็ดแบบเรียงเมล็ดหรือว่า หว่านแน่นเกินไปหรือว่าบางเกินไปนะครับ เราหว่านได้ พอดิบพอดีหรือไม่นะครับ เราไม่สามารถรู้ได้นะครับ เพราะเขาจะเป็นสีเดียวกับดินนะครับ เทคนิคหรือว่าเคล็ดลับก็นี่แหละครับ แป้งนี่แหละครับ ก็ให้เอาเม็ดมาใส่ไว้ในแป้งนะครับ ก็ เราก็ใส่พอประมาณกับเนื้อที่ของแปลงของเรานะครับ กะให้พอดีกับเนื้อที่ของแปลงของเรา ไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ครับ เมื่อใส่ได้แบบนี้แล้วก็ให้คลุกกัน ให้เข้ากับแป้งนะครับ ให้คลุกให้เข้ากับแป้ง เหตุผลนี้แหละครับ เมล็ดของเราก็จะมีสีขาวเกาะอยู่นะครับ จะมีสีขาวของแป้งเกาะอยู่นะครับ นี่แหละครับ หนึ่งซองก็ประมาณหนึ่งร่องที่ลุงบุญได้ทำไว้ก็พอดีเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เมล็ดก็จะเข้ากับแป้งนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็จะนำไปหว่านนะครับ นี่ครับ ในการหว่านนะครับ เราก็จะมองเห็นนะครับว่าเมล็ดไปตกตรงไหนบ้างนะครับ จะทำให้การหว่านของเราได้สังเกต ได้ดีขึ้นนะครับ ความหนาบางก็จะ ทำให้เราสังเกตได้นะครับ เราหว่านแบบนี้ เราจะ ได้การหอกของ เมล็ดผัก ที่สม่ำเสมอนะครับ ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ เราจะได้พอดีกับ การหอกนะครับกับพื้นที่นะครับ อีกอย่างนะครับ สำคัญมากๆมดนะครับจะไม่เข้าใกล้นะครับเพราะว่าเขามีแป้งอยู่นะครับ แป้งจะทำให้มด ไม่เข้าใกล้ เมล็ดผักของเราด้วยนะครับ นี่ครับ เป็น เคล็ดลับดีๆนะครับ การหว่านก็ สะดวกนะครับเห็นนะครับนี่ครับเมล็ดนะครับ มองเห็นนะครับ เป็นเมล็ด ที่หว่านเอาไว้นะครับ เราก็จะหว่าน ได้แบบพอดิบพอดีนะครับ นี่เป็นการ หว่านเมล็ด ให้ได้เป็นระเบียบและก็ ระยะห่างของเมล็ดได้พอดิบพอดี อีกอย่างแป้ง จะช่วยป้องกัน แมลงที่จะมากัดกินเมล็ดของเรานะครับ ครับนี่ก็เป็น เคล็ดลับดีๆนะครับของเกษตรกรลูกชาวสวนแบบบ้านๆนะครับเน้นแบบบ้านๆนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ลุงบุญก็ พาเพื่อนๆมาทำการ ปลูกผักกาดในร่องมะละกอนะครับเมื่อเราวางแป๊บน้ำเอาไว้ รดน้ำให้กับมะละกอก็จะได้ ผักกาดไปด้วยครับ เป็นการประหยัดน้ำประหยัดเวลา เป็นเคล็ดลับดีๆในการหว่านเมล็ด ผักนะครับก็ให้แนะนำให้ใช้แป้งคลุกกับเมล็ด ผักกาดก่อนที่จะนำมาหว่านนะครับ อีกอย่าง แป้งสามารถที่จะป้องกัน มด ที่จะมากัดกิน เมล็ดผักของเราได้นะครับ นี่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลุงบุญก็ขอแนะนำเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับลุงบุญด้วยก็แล้วกันนะครับครับ สำหรับคลิปนี้ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ จงโชคดีมีแต่ความสุข ทุกๆท่านนะครับ ท้ายนี้ก็ต้อง ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ